พี่ๆวัสดุปลูกของที่นี่นะครับผม ทำยังไง พี่ๆไม้พี่ๆเน่าบ้างหรือเปล่านะครับผมเกิดจากสาเหตุอะไรที่ไม้เน่านะครับพี่ๆฟังคลิปนี้นะแล้วก็เอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมปลูกชวนชม นะครับดินต้องเป็นยังไง นะครับผมมาฟังจากสวน สวนนี้ดูครับพี่ๆอ่ะมานี่เลยนะครับ
เอาอย่างของผมนะครับ
อ่า
ต้องต้องขอ อภัยที่อธิบายแบบนี้
ครับพี่
ปกติพื้นฐานของวัสดุปลูก
ครับ
ชวนชมก็ดีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับต่างๆเขาจะ number one ขึ้นมาเบอร์หนึ่งก็จะเป็นก้ามปูนะครับ
ครับพี่
แต่ทีเนี้ยถ้าบางพื้นที่มันไม่มีใบก้ามปูจะทำยังไง
ครับ
นะ ผมนี่แหละคนหนึ่งหนึ่งไม่มีเวลาที่จะ ไปไปเก็บกวาดนะฮะแล้วก็ถ้าซื้อก็น่าจะ แพงอยู่ตัวที่เขาหมักก็จะกระสอบหนึ่งก็ประมาณแปดสิบบาทใช่ไหม
ครับใบกำปูนะพี่เนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับโซนภาคอีสานก็แพงนะจริงๆมันไม่แพงนะถ้าโซนทางใต้นะ
ครับ
แต่มันแพงค่าขนส่งมาถึงภาคอีสานปัจจุบันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทแล้วร้อยยี่ร้อยต้นอันนี้คือเปลือกมะพร้าวสับแล้วก็ไม่ได้ประเภทหน้าโม่หรืออะไรคือเราเลือกไม่ได้นะครับ
อืม ครับพี่
เราก็เลยว่าเอ๊ะจะทำยังไงใช้ฟางแต่แถวบ้านนะมีแน่นอนก็คือแกลบนะครับแกลบ
แกลบ
บางท่านอาจจะไม่ไม่ทำเหมือนผมหรือแล้วแต่แอดจัสปรับได้ตามพื้นที่ของผมมันอยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลนะครับ
อ๋อครับพี่พี่
โรงงานน้ำตาลมันก็จะมีเขาเรียกว่ากากอ้อยขี้อ้อย ภาษาภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าขี้อ้อยนะ
ขี่อ้อย
ขี้อ้อย ก็จะมีผมก็จะสั่งมาเป็นเป็นรถรถรถละ หนึ่งพัน บาทนะครับรถละ หนึ่งพัน ก็อยู่ประมาณเจ็ดตันนะ
โอ้โห เจ็ดตันเลยเหรอพี่
ใช่ ห้าตันหรือเจ็ดตันเนาะ
<laughs> ครับ
ก็ก็ไม่รู้นะก็ก็ได้เยอะอยู่นะ
ครับ เยอะเยอะ
ผมผมประมาณ ไอ้เนี่ยผมผมได้มาแค่สองกองผมผมตอนนั้นผมผมออกมาทดลองดู
ครับ
แต่เราจะใส่เฉพาะไอ้
ครับพี่
ขี้อ้อยนี่ก็ไม่ได้ก็ต้องมาใส่แกลบด้วยนะครับ ใส่แกลบเข้าไปนะครับพอใส่แกลบทีนี้ก็จะมีใบไม้ใบไม้ผมก็กวาด ฤดูใบไม้ร่วงเงี้ย
อ๋อ
ใบไผ่บ้างใบใบทุกอย่างนะครับใบใหญ่ๆเอามาเลย มาผสมแล้วก็มีมูลสัตว์สุดท้ายไอ้ขี้วัวขี้หมูอะไรก็แล้วแต่
ครับพี่
ก็เอามาใส่นะครับแล้วก็คลุก แต่ของผมอ่ะดีหน่อยผมมีรถขุดมีรถไมคโครเล็กผมก็ทำเป็นกองใหญ่ๆ
อ๋อ ครับ
พอทำเสร็จก็ทิ้งไว้เลยนะครับทิ้ง หลายเดือนอ่ะจนเจอฝนเจออะไรทีนี้มันสังเกตว่าดินมันจะนุ่มนะครับ มันจะนุ่มมันก็จะเป็นเป็นเป็นอาหารแล้วล่ะ พอตอนที่เราจะใช้เราก็เพียงแค่เพิ่ม เปลือกมะพร้าวสับเข้าไปแค่นั้นเองตอนเราตอนเราจะผสมใช้นะครับเราก็เพิ่มเปลือก
อ่า ผสมอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่
โอ้ยผมก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> ผมก็เอาแบบนี้นะครับปลูกในสวนผม
<laughs> เออ มันเน่าไหมพี่อาการเน่าเกิดมากน้อยแค่ไหนครับ
เอาตรงๆนะไอ
วิธีนี้
ปีนี้ไม้ในสวนผม ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นเกือบหมื่นต้นเลยมั้ง
ครับ
มีเน่าไม่ถึงสิบต้นนะ
โอ้โห
ส่วนมากไอ้เน่าก็จะเป็นเน่า เล็กๆที่เรามักง่ายเองเช่นถอนมาก็คือปลูกเลยใช้ดินเก่าอะไรคือคือความมักง่ายแต่ถ้าตั้งใจ
ครับพี่ อืม ครับ
ตามหลักการจริงไม่ไม่เน่าแล้วก็ไม้ที่ปลูกแล้วในสวนมันก็ไม่เน่าเพราะว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีตัง ซื้อปุ๋ยใส่
<laughs> อ๋อโอเคนะครับพี่นี่เลย
ไม่ใช่อะไรหรอก
พี่อัตราส่วนผสมยังไงบ้างครับ หรือว่า มีอะไรก็ใส่ได้เลย
อัตราส่วนผสมหรือ
ใช่ครับ
สมมติว่าผมผมมีกองหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็จะเอาเอาแกลบขึ้นมาก่อนเอาแกลบขึ้นมาคลุก คือคลุกยังไงก็ได้ไม่ให้ดินมันแน่น
อ่า
หนึ่งกองก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดตันกองสูงกว่านี้นะผมจะใช้แกลบแกลบก็ประมาณอัตรา ถ้าเทียบอัตราก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่ใช่แกลบจะน้อยกว่านิดนึง
ครับ แกบจะน้อยกว่านิดนึง
สมมติว่า สมมติว่าไอ้ขี้อ้อยประมาณหกสิบ
ครับ
แกลบก็ประมาณสี่สิบนะครับ
อ๋อ
แกลบประมาณสี่สิบที่เหลือก็จะเป็นใบไม้ใบไม้ประมาณสักสิบ สิบห้าบ้างมูลวัวก็ประมาณนี้เท่าเท่ากันกับใบไม้นะครับ
ครับ
อัตราอยู่ประมาณนี้นะ
พี่ไอตัวเนี้ย มันมี มีผลต่อต้นไม้ไหมไอตัวอะไรนะหนอนเหรอ นี่นี่นี่
ด้วงอะ
ด้วงอ่ะ
ด้วงอะด้วง
ใช่ครับ
ถามว่ามีไหมถ้ามันไปกัดรากมันก็มีแต่แต่เชื่อเถอะมันมันมีทุกกระถางนะ
ครับ
เอ่อหลายๆท่านก็จะสตาร์เกิลจีบ้างฟูราดานบ้างแต่ผมผมก็ไม่ใส่เราเราก็สังเกตเอา
ครับพี่
สังสังเกตต้นไม้เอาถ้าเกิดมันไม่งอก ใบมันเริ่มไม่มาคล้ายๆว่ารากมันไม่เดินมันรากก็ต้องมีปัญหาเราก็ถอนเช็คเอานะครับเราก็เสี่ยงเสี่ยงดูเอาแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเป็นไร
อ๋อ ครับสตาร์เกิลจีก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ใช้เลย
ถ้าเราไป ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าหนึ่งผมผมไม่อยากใช้เคมีไม่ใช่ว่าเคมีไม่ดีนะ
อ๋อ
คือผมไม่ใช้ไม่ไม่อยากเป็นพิษเราเราทำต้นไม้ก็ต้องให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ
ครับ อืมนี่พี่
ไม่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 ทำแล้วก็ต้นทุนด้วยทั้งต้นทุนทั้งเวลาทั้งอะไรผมเอาตรงผม
ต้นทุน เอาง่ายๆเลย
เลี้ยงแบบมักง่ายอ่ะผมผมเลี้ยงชวนชมแบบคนมักง่ายถ้าใครอยากเลี้ยงแบบมักง่ายก็คือมาถามผมเลย
<laughs>
<laughs> ได้นะครับเออ
เอ้ยนะครับสำหรับ ดินปลูกนะครับผมที่สวนนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะพี่ๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม มีปัญหามากน้อยแค่ไหนปรับสูตรตามความเหมาะสมตามแต่ละพื้นที่ ตามวัสดุแต่ละพื้นที่มีให้ใช้มากน้อยแค่ไหนปรับสูตรตามนั้นนะครับพี่เพื่อให้ สนุกกับการเลี้ยงไม้นะครับจะไม่เครียดจนเกินไปนะพี่ๆการเลี้ยงไม้ต้องเลี้ยงให้มีความสุขแล้วจะ สนุกกับมันนะครับผม ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่ติดตาม อี พี นี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ